มีสิ่งมหัศจรรย์และลึกลับเกิดขึ้น โดยที่มนุษย์และวิทยาศาสตร์ไม่สามารถหาคำตอบได้ ตั้งแต่การกำเนิดของจักรวาล กำเนิดโลก ความหมายของชีวิต และปลายทางของชีวิตอยู่ตรงไหน หรือแม้แต่สิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนโลก ที่ยังคงเป็นความลึกลับ หรือแม้แต่การสร้างพีระมิด วิธีการสร้างสโตนเฮนจ์ ความลึกลับเหล่านี้ทำให้มนุษย์เกิดความหวาดกลัวขึ้นบ้างหรือไม่ บางทีความลับของสิ่งก่อสร้างเหล่านี้อาจจะดูเล็กน้อย หากเรากำลังพูดถึงความลึกลับที่ดูราวกับว่ามีอะไรสักอย่างที่กำลังเฝ้ามองดูมนุษย์ ที่มันอาจเป็นสาเหตุของการหายตัวของมนุษย์หลายต่อหลายครั้ง และมันอาจเกี่ยวข้องกับสิ่งลึกลับนอกโลก หรือมนุษย์ต่างดาว และข้อสันนิษฐานเหล่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้มนุษย์เกิดความกังวลกับสิ่งลึกลับที่เรามองไม่เห็น แต่สามารถสัมผัสและได้ยินมันอย่างชัดเจน ตลอดช่วงประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึกการได้ยินเสียงแปลกๆ ที่มนุษย์ยังไม่มีคำอธิบาย สิ่งที่ทำให้ความลึกลับเหล่านี้จำเป็นต้องไขปริศนา เนื่องจากมันดูน่ากลัวและไม่มั่นคงกับมนุษย์ มันดูราวกับว่าอะไรบางอย่างกำลังเฝ้ามองเราอยู่ และดูเหมือนว่ามันอยู่รอบตัวเรา แต่ที่มาของมันมองไม่เห็น และมนุษย์ไม่รู้จัก บางคนอาจคิดว่าเป็นนวัตกรรมของเทคโนโลยียุคใหม่ของมนุษย์ แต่สิ่งเหล่านี้บางอย่างเกิดขึ้นมานาน นับตั้งแต่โบราณกาล และเราก็มีวิธีการหักล้างเสียงลึกลับเหล่านี้ บางอย่างอาจเป็นฝีมือของรัฐบาลที่กำลังทดลองทำอะไรบางอย่าง หรืออาจมีสาเหตุที่เหนือธรรมชาติ แต่ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลใดก็ตาม มันทำให้เกิดความไม่มั่นคงในจิตใจ จากการที่ได้ยินเสียงที่ไม่อาจหาต้นกำเนิด และมนุษย์ไม่อาจเข้าใจได้ว่ามันเป็นเสียงของอะไร ก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินเรื่องความลึกลับของเสียงนอกโลกของเรา เช่น เสียงที่นักบินอวกาศได้ยินจากนอกโลก ในอวกาศ เสียงพรึมพรำคล้ายเสียงสวดมนต์ หรือเสียงเพลงบนดวงจันทร์ ที่นักบินอวกาศได้สัมผัสในขณะที่สำรวจอวกาศ มีหลายทฤษฎีที่อยู่รอบๆเสียง ซึ่งแน่นอนว่าเสียงเหล่านั้นที่อยู่นอกอวกาศไม่ใช่เสียงที่เกิดขึ้นจากมนุษย์แน่นอน แต่เสียงลึกลับที่เกิดขึ้นบนโลก อาจเป็นผลมาจากสัตว์ลึกลับที่เรายังไม่ค้นพบ หรือเป็นเทคโนโลยีของรัฐบาล รวมทั้งอาจเป็นปัจจัยทางธรรมชาติ แต่ความน่ากลัวและความงามของเสียงเหล่านั้นยังคงเป็นปริศนาต่อไป ในขณะที่วิดีโอและคลิปเสียงต่างๆ ยังคงปรากฏขึ้น เทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้ผู้คนสามารถจับเสียงประหลาดได้มากขึ้น และมันยังคงสร้างความแปลกใจและเสียวสันหลังให้กับมนุษย์ เพราะหลายครั้งเสียงลึกลับดังกล่าวเกิดขึ้นก่อนที่จะมีภัยพิบัติขนาดใหญ่เกิดขึ้น ทำให้เราต้องพยายามทำความเข้าใจกับมันทั้งหมด เพื่อความมั่นคงและสงบของจิตใจที่จะไม่หวาดกลัวกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น เสียงลึกลับที่นำเสนอในวันนี้ เป็นเสียงที่ลึกลับที่สุดในโลก บางทีคุณอาจมีส่วนร่วมในการหาคำตอบ และไขปริศนาที่มีคนจำนวนมากพยายามไขคำตอบ แต่ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ เสียงลึกลับนี้ไม่เพียงแต่เกิดขึ้นบนโลกเท่านั้น มันยังเกิดขึ้นในส่วนที่มนุษย์เข้าถึงได้เพียงนิดหน่อย มีจำนวนถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใต้มหาสมุทรที่เรายังสำรวจไปไม่ถึง ความลับที่อยู่ใต้มหาสมุทรยังเป็นสิ่งลึกลับและน่าสนใจของมนุษย์ เสียงที่อยู่ใต้น้ำที่เราพบสร้างความหวาดกลัวและเสียวสันหลังให้กับมนุษย์ สิ่งเหล่านี้สร้างความประหลาดใจว่ามันมาจากไหน ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ไมโครโฟนใต้น้ำที่จัดทำโดย National Oceanic and Atmospheric Administration องค์การสำรวจเสียงลึกลับใต้น้ำที่เรียกว่า โนอา ที่มีชื่อย่อ เอ็น โอ เอ เอ ไมโครโฟนใต้น้ำนี้ทำให้ไม่มีเสียงใดที่พลาดในระดับความลึกของมหาสมุทร นักวิทยาศาสตร์บางคนคาดการณ์ว่าเสียงลึกลับที่อยู่ใต้มหาสมุทรเป็นเสียงของภูเขาน้ำแข็งที่ลากไปตามพื้นทะเล ในขณะที่หลายคนเชื่อว่าอาจเป็นเสียงร้องของวิญญาณที่ตายไปแล้วและหลงทางในทะเล เสียงลึกลับเสียงหนึ่งที่อยู่ใต้ทะเลที่ถูกจับได้ในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เป็นระดับเสียงที่สูงพอที่จะบันทึกได้ทั่วมหาสมุทรแปซิฟิก นักวิทยาศาสตร์ยังคงบันทึกเสียงเป็นประจำทุกปีและทุกฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ร่วง เป็นเสียงที่ดังที่สุด โดยที่ต้นกำเนิดของมันยังไม่ทราบแน่ชัด แต่บริเวณที่เชื่อกันโดยทั่วไปว่า เป็นแหล่งกำเนิดเสียง อยู่ใกล้กับภูเขาใต้ทะเล และเมื่อไม่นานมานี้โนอาห์ได้ตั้งข้อสังเกตว่า ระดับเสียงมีความเปลี่ยนแปลง และเริ่มลดลง ทำให้ดูเหมือนว่าเสียงลึกลับนี้อาจเกิดขึ้นตามธรรมชาติ เสียงลึกลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เสียงที่ถูกเรียกว่าจูเลีย ถ้าคุณฟังใกล้พอ เสียงนี้เกือบจะดูเหมือนว่ามันกำลังพูดชื่อ เสียงนี้ถูกจับได้เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า โดยใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า อาร์เลไมโครโฟน แบบอิสระในมหาสมุทร อิเควทอเรียม เมื่อพิจารณาถึงความลึกของเสียงที่ถูกจับได้ มันดูคล้ายกับเสียงของคนที่อยู่ใต้น้ำกำลังสำลักน้ำ องค์กรโนอาห์ได้คาดว่า เสียงนี้อาจเป็นเสียงคล้ายกับเสียงภูเขาน้ำแข็งลากไปตามพื้นมหาสมุทรเช่นกันกับเสียงแรก เสียงลึกลับประหลาดอีกเสียงหนึ่ง เรียกว่า Lost Cosmonaut เป็นที่ถกเถียงอย่างร้อนแรงเมื่อพูดถึงโครงการอวกาศของสหภาพโซเวียต ตามหนังสือประวัติศาสตร์ ผู้หญิงคนแรกที่สหภาพโซเวียตส่งขึ้นไปในอวกาศคือ วาเลนตินา เทเลสโควา ซึ่งส่งขึ้นไปในปี หนึ่งเก้าหกสาม แต่ในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง สองปีก่อนส่งผู้หญิงคนแรกขึ้นไปในอวกาศ พี่น้องจูดิก้า และโคดิจิเลีย ได้บันทึกเสียงผู้หญิงร้องไห้ในอวกาศไว้ได้ เป็นที่รู้จักกันดีในการจับสัญญาณของนักบินอวกาศที่สูญหายในสหภาพโซเวียต เสียงร้องของผู้หญิงที่จับได้ในรัสเซียนี้ ดูเหมือนว่าอยู่ในชั้นบรรยากาศของโลก ซึ่งมันหลอกหลอนและรบกวนสร้างความเสียวสันหลังให้กับนักบินอวกาศ เสียงลึกลับอีกเสียงหนึ่ง มีชื่อว่า The Tau Hum เสียงนี้จะเกิดขึ้นในเมืองเทา เป็นเสียงความถี่ต่ำส่งเสียงฉับพลัน ทำให้มันเป็นเสียงที่น่ารำคาญสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยจำนวนมาก ซึ่งหมายความว่ามีพยานหลายคนได้ยินเสียงดังนี้ ซึ่งไม่ใช่มีเพียงแค่การบันทึกได้เท่านั้น แต่พยานนับพันคนที่อยู่ในเมืองนี้ได้ยินเสียงที่น่ารำคาญนี้ด้วย มันถูกเรียกว่า The Hum เสียงประหลาดนี้เคยได้ยินในส่วนต่างๆของโลก แต่เทาเป็นเมืองแรกในอเมริกาเหนือที่ได้ยินเสียงฮัมนี้ เนื่องจากคลื่นความถี่ต่ำ มีผู้ฟังเพียง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ได้ยินเสียงลึกลับนี้ แต่ผู้ที่ได้รับความสามารถในการได้ยินที่มีจำนวน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้ บอกตรงกันว่ามันเป็นเสียงที่น่ารำคาญ และทุกข์ทรมานในการได้ยิน ราวกับมันเป็นคำสาปมากกว่า ในขณะที่บนพื้นดิน ก็มีเสียงลึกลับที่น่าขนลุก มีภัยพิบัติร้ายแรงเกิดขึ้นหลังจากที่มีเสียงลึกลับ มีข่าวจากสำนักข่าวในท้องถิ่นของประเทศจีนว่ามีเสียงลึกลับเกิดขึ้น คล้ายกับเสียงของสัตว์ดังมาจากหุบเขาในป่า ก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวได้ไม่นาน เสียงที่ฟังดูน่าขนลุกดังกล่าวเกิดขึ้นต่อเนื่องเป็นเวลานาน คนในท้องถิ่นบางคนเชื่อว่าอาจเป็นเสียงของมังกรที่เตือนภัยให้กับมนุษย์ เพราะหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดแผ่นดินไหว โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ